สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ ในการที่แพทย์จะรักษาอาการใดอาการหนึ่งของเราได้นะครับ จะต้องผ่านกระบวนการตรวจต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถวินิจฉัยโรคที่เรากำลังเป็นอยู่ได้ แน่นอนว่าการตรวจด้วยการดูอาการภายนอกอย่างเดียวคงไม่เพียงพอครับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการตรวจภายในด้วย ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการตรวจโดยเฉพาะด้วยครับคุณผู้ฟังครับ นอกจากการตรวจแบบเอ็กซเรย์ที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงวิธีการตรวจอื่นๆนะครับ ในหัวข้อมารู้จัก เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที Scan เพท Scan กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ ไม่มีข้อแม้ ฉันการันตี ไม่เคยผูกมัด ไม่เคยเศร้าสี แค่อยากทำอย่างนี้ มันก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจอะไรฉัน แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องกา ร เหมือนเป็นเหตุผล ที่ง่ายเกินไป เหมือนจะแอบแฝง ต้องการอะไร แต่ถ้าเธอเป็นฉันถ้าเธอเป็นมองจากมุมนี้ไป เธอจะรู้ว่ามันสุขใจ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กันไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ
เอย อ่า
ฉันยินดีให้เธอ
มองมองมองดูเธอมาตั้งแต่อนุบาลแอบส่งยิ้มให้เธอในทุกสถานการณ์ต่อให้เธอจะต้องแต่งงานแต่ตัวฉันขึ้นคานความรักของฉันจะเป็น legend เป็นระดับตำนานก็ขอแค่เพียงได้มองไม่หวังที่จะครอบครองแค่นี้ก็เป็นความสุขของฉันที่ได้คอยมองเธอเอ้ยแค่ยิ้มเบาๆก็พอเอ้ย เธออย่าทำหน้างอเดรอยยิ้มของเธอน่ะทำให้โลกนี้มีชีวิตดูสดใสอู้ อู้ baby ฉันไม่เคยหวังให้เธอต้องมารักไม่ว่าวันไหนฉันพร้อมจะเป็นที่พัก
ถ้าเธอเป็นฉัน มองอย่างที่ฉันมอง จะรู้ว่าเป็นสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ให้เธอ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหมรับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กันไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ ได้รักก็พอเพียงเท่านั้นจากใจจริงของฉันรับมันไปความใส่ใจอยากแค่เพียงให้เธอ เท่านี้ก็เกินพอรักเธอไปทุกวัน อ๋อรู้เพียงว่าพอแล้ว
มองเธออยู่ไกลๆแค่นั้นก็พอ
รับไปกันแล้วกัน
แม้โลกจะหมุนไปแต่ฉันยังรอ
ฉันยินดีให้เธอ
ไม่อยากจะพูดเยอะแค่เธอรู้ก็พอ ฉันยินดีให้เธอ
คุณผู้ฟังครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าทำไมปัจจุบันถึงมีการตรวจที่มากมายขนาดนี้นะครับทั้ง เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที Scan เพท Scan นะครับ ทั้งสามแบบนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์ในการตรวจที่แตกต่างกันครับเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับการตรวจอย่างแรกที่เราจะมารู้จักกันนะครับก็คือการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือที่เรียกย่อๆว่า เอ็ม อาร์ ไอ ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับตรวจอวัยวะภายในร่างกายนะครับโดยอาศัยหลักการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการสร้างภาพซึ่งสามารถให้รายละเอียดภาพได้คมชัดและสามารถตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะต่างๆได้ดีนะครับการตรวจด้วยวิธีนี้นะครับจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ต้องการตรวจนะครับคุณผู้ฟังคงมีคำถามนะครับว่าแล้วการตรวจแบบ เอ็ม อาร์ ไอ มีข้อดีอย่างไรนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือการตรวจด้วยวิธีนี้นะครับสามารถจำแนกคุณสมบัติของเนื้อเยื่อที่แตกต่างกันได้หลายแบบนะครับและตรวจหาสิ่งผิดปกติในระยะแรกได้ สองนะครับตรวจได้ทุกระนาบโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนท่าของผู้ป่วยครับ สาม สามารถตรวจเนื้อเยื่ออ่อนที่อยู่ภายในกระดูกได้ สี่ ไม่มีรังสี X ซึ่งเป็นอันตรายแก่ร่างกายนะครับทำให้สามารถตรวจในผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ในช่วง หก เดือนถึง เก้า เดือนได้ หากมีข้อบ่งชี้การส่งตรวจที่เหมาะสมนะครับโดยพยายามหลีกเลี่ยงการตรวจในระยะ สาม เดือนแรกของการตั้งครรภ์ครับ ห้า สามารถทำการตรวจได้แม้เป็นโรคไตวายนะครับโดยไม่จำเป็นต้องฉีดสารทึบรังสี หก โอกาสแพ้สารที่ใช้ในการตรวจนะครับน้อยมากเมื่อเทียบกับสารทึบรังสีที่ใช้ในการตรวจเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แต่ก็มีข้อควรระวังในการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยนะครับเนื่องจากเครื่องตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ มีสนามแม่เหล็กแรงสูงอยู่ตลอดเวลาทำให้มีผลต่อการทำงานของอุปกรณ์ที่มีส่วนผสมของโลหะทั้งที่อยู่ในร่างกายหรือที่ติดมากับผู้ป่วยนะครับดังนั้นผู้ป่วยจึงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบนะครับทั้งแพทย์พยาบาลและผู้ดูแลครับ อย่างที่สองนะครับการตรวจ ซี ที สแกนนะครับหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นการตรวจหาความผิดปกติอวัยวะต่างๆในร่างกายด้วยลำแสง X นะครับโดยฉายลำแสงผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจในแนวตัดขวางและให้คอมพิวเตอร์สร้างภาพการตรวจ ซี ที สแกนนะครับยังสามารถแบ่งออกเป็นสี่ระบบก็คือ หนึ่ง นะครับระบบสมองได้แก่การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของสมองต่อมใต้สมองตาต่อมน้ำลายและคอเป็นต้นในการตรวจนี้นะครับจะต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำนะครับเพื่อช่วยให้เห็นพยาธิสภาพของโรคชัดเจนขึ้น สอง นะครับระบบช่องท้องและทรวงอกได้แก่การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ภายในช่องท้องและอุ้งเชิงกรานนะครับการตรวจระบบนี้นะครับผู้ป่วยจะต้องดื่มสารทึบรังสีน้ำเปล่าหรือสวนสารทึบรังสีน้ำเปล่าเข้าทางทวารหนักครับเพื่อแยกลำไส้ออกจากเนื้อเยื่ออื่นๆของช่องท้องนะครับ และให้ผู้ป่วยหญิงนะครับอาจจะต้องใส่ผ้าอนามัยชนิดสอดในช่องคลอดเพื่อแยกช่องคลอดออกจากเนื้อเยื่ออื่นๆนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของรังสีแพทย์นะครับ นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำเพื่อช่วยให้เห็นพยาธิสภาพของโรคชัดเจนขึ้น สาม นะครับ ระบบกระดูกกล้ามเนื้อ ข้อต่อและกระดูกสันหลัง ซึ่งมักใช้ในการวินิจฉัยโรคเนื้องอกของกล้ามเนื้อ กระดูก และอาการอักเสบของข้อต่างๆนะครับ และลักษณะทางกายวิภาคของกระดูกสันหลังนะครับ โดยสามารถให้การวินิจฉัยโรคกระดูกได้ดีกว่าการตรวจเอ็กซเรย์ทั่วไปครับ และระบบที่สี่นะครับก็คือระบบหลอดเลือดนะครับ ได้แก่การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดแดงใหญ่ หลอดเลือดแดงไต และหลอดเลือดแดงที่ขาเป็นต้น ในการตรวจนี้นะครับจำเป็นต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำนะครับ ในข้างต้นได้พูดถึงการใช้รังสี คุณผู้ฟังคงสงสัยนะครับว่า รังสีเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับ แตกต่างจากรังสีของคอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน อย่างไรนะครับ นั่นก็คือเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับ จะให้ภาพการตรวจเป็นภาพสองมิติ ก็คือกว้างและยาวนะครับ ไม่สามารถบอกความลึกได้ และจะให้ภาพเป็นภาพรวมของทั้งอวัยวะ ดังนั้นนะครับ จึงเป็นข้อจำกัดของการเอ็กซเรย์แบบธรรมดานั่นเองนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการเอ็กซเรย์แบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีในการตรวจที่ซับซ้อนกว่าเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับ ซึ่งจะให้ภาพเป็นสามมิติ และยังซอยภาพอวัยวะออกเป็นแผ่นบางๆ ในภาพตัดขวางได้หลายสิบแผ่นนะครับ จึงช่วยให้แพทย์อ่านความผิดปกติของอวัยวะนั้นๆ ได้ละเอียดและแม่นยำกว่านั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ให้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
คนบางคนในชีวิต ก็เหมือนภาพลวงตา เพราะเขาเข้ามาและพ้นไป แต่บางคนเปลี่ยนชีวิต ให้ฉันไม่เหมือนเดิม ให้ฉันพบความหมาย จากวันที่ฉันเสียใจ เหลือเพียงหยดน้ำตา แต่เขาทำให้รู้ รักแท้จริงเป็นอย่างไร มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อฉัน มากมายช่วยเปลี่ยนวันคืนและร้ายให้จางหายไป มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อรักเขายอมตายคนนั้น ก็คือองค์พระเยซู คนบางคนฝากรอยช้ำฝังลึกลงในใจ ให้ฉันต้องทนทรมาน แต่บางคนเปลี่ยนชีวิต ให้ฉันพบความจริง ให้ฉันมีความหวัง จากวันที่ฉันเสียใจ เหลือเพียงหยดน้ำตา แต่เขาทำให้รู้ว่า รักแท้จริงเป็นอย่างไร มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อฉัน มากมายช่วยเปลี่ยนวันคืนและร้ายให้จางหายไป มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อรักเขายอมตายคนนั้น ก็คือองค์พระเยซู มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อฉัน มากมายช่วยเปลี่ยนวันคืนเลวร้ายให้จางหายไป มีใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อรักเขายอมตายคนนั้น ก็คือองค์พระเยซู คนนั้น ก็คือองค์พระเยซู
คุณผู้ฟังครับในบทเพลงนี้บอกกับเราว่าคนบางคนฝากรอยช้ำฝังลึกลงในใจให้ฉันต้องทนทรมานแต่บางคนเปลี่ยนชีวิตให้ฉันพบความจริงให้ฉันมีความหวัง โรคบางอย่างที่อยู่ภายในตัวเรานะครับหลายครั้งทำให้เรารู้สึกท้อแท้แต่ถ้าเรารู้ความจริงที่ว่ามีคนคนหนึ่งที่รักเรามากเราก็จะมีความหวังและกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปครับและคนคนนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับคุณผู้ฟังครับให้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับกับ เพท สแกน นะครับว่าคืออะไรนะครับ เพท สแกน นะครับเป็นการถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีในเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะครับ โดยการให้น้ำตาลกลูโคสชนิดพิเศษที่มีกัมมันตรังสีในตัวเองนะครับที่เราเรียกว่า เอฟ ดี จี ฉีดเข้าสู่ร่างกายน้ำตาลชนิดนี้นะครับมีกัมมันตรังสีซึ่งจะซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อเกือบทุกชนิดของร่างกายนะครับโดยเฉพาะเนื้อเยื่อที่มีกิจกรรมการทำงานหรือการแบ่งตัวมากเช่นเนื้อเยื่อมะเร็งหลายๆชนิดและเนื้อเยื่อสมองเนื้อเยื่อเหล่านี้นะครับจะจับน้ำตาลนี้ไว้เป็นปริมาณมากกว่าเนื้อเยื่อปกติและเปล่งรังสีออกมาในปริมาณที่สูงครับจากนั้นแพทย์ก็จะใช้เครื่องตรวจเพทสแกนนะครับซึ่งเป็นเครื่องถ่ายภาพรังสีถ่ายภาพออกมานั่นเองครับซึ่งภาพที่ได้นะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงการมีอยู่หรือไม่มีของเนื้อเยื่อมะเร็งและโรคต่างๆครับแต่เนื่องจากภาพเนื้อเยื่อที่ตรวจได้จากเพทสแกนนี้นะครับมีลักษณะลอยๆอยู่ดูเหมือนหมอกควันเนื่องจากขาดจุดอ้างอิงทางกายภาพนะครับทำให้แพทย์ไม่สามารถกำหนดตำแหน่งที่เกิดโรคได้อย่างชัดเจนจึงได้มีการนำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกนนะครับซึ่งเป็นเครื่องตรวจที่ให้ภาพเนื้อเยื่ออวัยวะภายในร่างกายได้ชัดเจนเข้ามารวมไว้เป็นเครื่องมือชิ้นเดียวกันเรียกว่า เพท ซี ที สแกน ครับ และเครื่องนี้นะครับจะนำภาพทั้งสองชุดก็คือจาก เพท สแกน และก็ ซี ที สแกน มารวมไว้เป็นภาพเดียวกันได้ทำให้แพทย์สามารถกำหนดตำแหน่งที่เกิดโรคได้แม่นยำกว่าการตรวจเพทสแกนอย่างเดียวครับคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนะครับว่า เพท ซี ที สแกน มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือสามารถตรวจพบความผิดปกติที่ไม่คาดคิดหรือตรวจไม่พบในการตรวจอื่นๆนะครับเช่นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือจาก เอ็ม อาร์ ไอ นะครับเราใช้ประโยชน์จากการตรวจ เพท ซี ที สแกน นี้ในสามโรคหลักได้แก่โรคมะเร็งโรคทางสมองโรคหัวใจและหลอดเลือดแต่ทั้งนี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการตรวจด้านโรคมะเร็งครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าข้อมูลที่พูดคุยในวันนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจในการตรวจของแพทย์มากยิ่งขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเพื่อตัวเราเองนะครับและคนรอบข้างที่รักเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ พบแพทย์ ดอท คอม และศูนย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยครับ
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมาย ไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิด อยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ ว่าเป็นสุขใจ เมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม ตั้งแต่วันฉันพบเธอก็เจอแต่สิ่งดีงาม ตั้งแต่วันฉันพบเธอได้เจอแต่สิ่งดีงาม
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท วอยซ์ออฟพีซ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นหอคอยเข้มแข็งที่ประจันหน้าศัตรู สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนเขาไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว